รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิต double กับบัตรเครดิตไทยพาณิชย์แพลตินัม
สวัสดีครับ พบกับรายการ First Class by ปิ่นโตเถาเล็กนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงพนมเปญซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศกัมพูชานะครับ และที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับคืออนุสาวรีย์แห่งเอกราชครับ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสที่กัมพูชาได้รับเอกราชจากประเทศฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช 1953 หรือพุทธศักราช 2496 เนี่ยครับ
ประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมร ชื่อทางการคือราชอาณาจักรกัมพูชา เป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประชากรประมาณ 14 ล้านคน ประเทศกัมพูชามีอดีตที่เคยรุ่งเรืองจากอาณาจักรเขมรโบราณ เคยเป็นรัฐที่ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคอุษาคเนย์มาเป็นเวลานานกว่าพันปี วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสดินแดนมนตราแห่งศิลาทรายที่ประเทศกัมพูชากันครับ
และที่กรุงพนมเปญเนี่ยนะครับ นอกจากได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมรแล้ว ยังได้รับวัฒนธรรมจากฝรั่งเศสอีกด้วยครับ จึงผสมผสานเข้ากันได้อย่างดี ว่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปตามหาพิธีกรรับเชิญก่อนนะครับ ว่าอยู่ที่ไหน สวัสดีเจเปิ้ล
อ้าวสวัสดีค่ะพี่อิง
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่เราอะ
มองหาร้านขายน้ำค่ะพอดีว่าหิวน้ำจะซื้อน้ำดื่ม
นี่ก็พี่เอาเผื่อแล้วไง <laughs> แก้กระหายหน่อย
อ๋อได้แล้วขอบคุณค่ะ
พี่ก็หิวเหมือนกัน
อากาศมันร้อนนะคะ
เปิ้ลอยากประเดิมไปเที่ยวที่ไหนก่อนจ๊ะ
แหมชาวพุทธอย่างเรานะคะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องขอไหว้พระก่อนถูกไหมคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเอง
ใช่แล้ว ไอเดียดี ถ้าอย่างนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ ไปที่วัดพนมกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ไป
วัดพนมนี่สวยมากๆเลยนะคะพี่อิง
มีตำนานมาเมื่อ 600 กว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายเปนนะครับแล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นหน้าน้ำหลากมากเลย
ค่ะ อืม
ยายเปนเนี่ยไปพบขอนไม้ตะเคียนใหญ่เนี่ยลอยมาใกล้ฝั่ง ก็เลยไปชักลากไม้มา
ค่ะ
แล้วไปพบพระพุทธรูป4องค์
อ๋ อ
และเทวรูป1องค์เนี่ยฝังอยู่ในโพรงไม้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยอัญเชิญมาที่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ถมดินตรงนี้ขึ้นมาจนสูง 27 เมตร แล้วก็มีวัดอยู่ตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ
ก็คือวัดพนมยายเปนเนี่ยแหละพนมก็แปลว่าภูเขาก็ภูเขาของยายเปนเนี่ยนะครับนี่คือที่มาของวัด
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็เลยกลายเป็นชื่อของเมืองพนมเปญด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับกรุงพนมเปญเนี่ยครับ
พี่อิงค่ะแล้วพระสี่องค์ที่ลอยน้ำมาเนี่ยไม่ทราบว่าเขาเอาไปไว้ตรงไหนอะคะ
เขาบอกว่าไม่ทราบว่าองค์จริงๆเนี่ยไปเก็บรักษาที่ไหนเพราะว่าไม่ให้ทราบว่าอยู่ที่ไหนไงจะได้ไม่หายไม่สูญหายไปนะครับอาจจะอยู่ข้างใต้นี้ก็ได้นะครับ
อา ค่ะ อืม
แต่ที่สำคัญคือว่าเขาทำองค์จำลองพระพุทธรูปจำลองเนี่ยอยู่ที่ซุ้มสี่ทิศข้างหลังเลย วัดพนมเนี่ยนะครับเป็นวัดที่มีความเชื่อหลากหลายนะครับนอกจากจะมีพระพุทธรูปที่เป็นพุทธศาสนาแบบเถรวาทแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีวัดที่มีเทวรูปจีนตรงนี้เป็นศาลซึ่งคนเวียดนามเนี่ยนับถือมากเลย
ค่ะก็อย่างเทวรูปจีนนี่ก็เป็นหนึ่งใน
ตรงนี้ ครับ
ห้าที่
ใน5 องค์นะครับ
ลอยมากับขอนไม้ใช่ไหมคะ
ก็มีพระพุทธรูป 4องค์แล้วก็มีเทวรูปจีนอีก1องค์
อือฮึ นี่ใช่ไหมคะยายเป็นที่เป็นคนสร้างวัดพนมแห่งนี้
นี่แหละครับยายเป็นแหละครับ แต่เดี๋ยวพี่ว่านะเดี๋ยวเราไปชมพระบรมมหาราชวังกันต่อดีกว่าสำคัญเหมือนกันเลย
ค่ะได้ค่ะ
นะครับไป ตรงนี้นะครับเขาเรียกท้องพระโรงกลางหรือพระที่นั่งเทวาวินิจฉัยนะครับข้างบนเนี่ยด้านบนเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะเป็นศิลปะเหมือนเขมรแล้วก็ปนกับด้านล่างที่เป็นแบบฝรั่งเศสนะครับ
อืม อ๋อ
สร้างสมัยพระเจ้านโรดมประมาณ100 กว่าปีที่แล้ว
อืม
เขตพระราชวังตอนบนมีพระที่นั่งเทวาวินิจฉัย ซึ่งท้องพระโรงนี้ใช้เป็นที่จัดงานพระราชพิธีราชาภิเษกกษัตริย์เขมร เป็นที่ว่างงานราชการและพิธีประเพณีสำคัญต่างๆ ภายในพระราชวังเป็นที่ประทับของกษัตริย์หรือที่เรียกกันว่าวังเขมรินทร์ ซึ่งปัจจุบันบริเวณเขตพระราชฐานเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีครับ
ข้างในคนเยอะเลยค่ะอย่างนี้เปิ้ลถ่ายรูปได้ไหมอะคะข้างใน
จ้าเดี๋ยว เราเข้าไปดูได้เฉยๆจ้ะเขาห้ามถ่ายรูปแต่เดี๋ยวถ้าอยากจะถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปถ่ายอีกที่หนึ่งที่เขาจำลองพระบรมมหาราชวังไว้มีภาพมีอะไรเหมือนกันเลย
อ๋อ ก็คือจำลองแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเอาไว้เลยแต่ถ่ายได้
ใช่แล้วเพราะว่าเป็นที่พักของเราเอง
ที่พักของเรามีแบบนี้เลยเหรอคะพี่อิง
ใช่แล้วครับใช่แล้วเป็นโรงแรมที่หรูที่สุดและเก่าที่สุดในกรุงพนมเปญเลย
โอ้ สุดยอดเลย อืม
เดี๋ยวเราจะไปพักที่นี่กัน
พูดอย่างนี้แล้วเปิ้ลอยากจะไปพักทันทีเลยค่ะแต่ว่าขอดูข้างในกันแล้วกันนะคะ
ไปดูก่อนข้างในก่อน แต่นะเก็บกล้องนะจ๊ะ
ค่ะ
ข้างในนี่เหมือนบ้านเราไหม
ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะ
นะ
เขาจะ
มีผสมศิลปะเขมรไม่เหมือนมีรามเกียรติ์มีแล้วบนเพดานนี่เหมือนยุโรปมากกว่านะ
เหมือน ใช่ จะเป็นแบบปนๆกันไปมองไปมุมนึงเหมือนประเทศหนึ่งมองไปมุมนึงเหมือนประเทศหนึ่ง
แล้วมีเป็นโคมระย้าลงมา
ค่ะใช่
คือผสมผสานกันอย่างที่บอกเลยเหมือนเขมรปนฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับพระที่นั่งนโปเลียนที่3เนี่ยครับเขาเรียกเหมือนเป็น pavilion หรือศาลาสร้างขึ้นสมัยที่ขุดคลองสุเอซที่อียิปต์นะครับสำหรับถวายจักรพรรดินียูเจนีนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็รื้อมาแล้วจักรพรรดินโปเลียนที่3เนี่ยก็มอบให้เป็นของขวัญให้ที่นี่
ค่ะ แปลกมากที่แบบว่าทุกอย่างนี่คือเป็นแบบศิลปะแบบว่าเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วอยู่ดีก็โผล่มาอันเนี้ย
ใช
อันเดียวที่แบบว่าแตกต่างจากอันอื่นเลย
่
เที่ยวกัมพูชาอย่างมีคุณภาพกับ First Travel and Infra แม่โขงโทร 02 961 0855-9
วันนี้นะครับเขาจะมีการส่งมอบวัตถุโบราณอันล้ำค่าคืนกับรัฐบาลกัมพูชาเราเนี่ยนะครับเป็นเพียงไม่กี่รายการเป็นรายการแรกๆเลยที่จะมีโอกาสได้เห็นวัตถุล้ำค่าอันนี้
ส่ง SMS จากต่างประเทศกลับเมืองไทยและทั่วโลกใกล้ไกลก็ 12 บาท น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มตราสิงห์
นี่ครับเปิ้ลโรงแรม Raffles Le Royal
โอ้
นี่โรงแรมนี้นะครับสร้างตั้งแต่ปีคศ 1927 แล้วมาเสร็จปี 1929 หรือพุทธศักราช
อืม
2472 อายุ
ค่ะ
78 ปีเก่าที่สุด
นี่เท่ากับอายุคุณปู่ได้เลยมั้งคะเนี่ย70
เป็น
กว่าปีเนี่ยค่ะ
ก็ อ่อนกว่าพ่อพี่2 ปี
<laughs>
<laughs> แล้วโรงแรมนี้นะครับนอกจากจะเก่าที่สุดในกรุงพนมเปญแล้วยังหรูที่สุดด้วยนะครับเขาเอาไว้ใช้รับรองแขกบ้านแขกเมืองนายกจะมาเลี้ยงก็มาเลี้ยงที่นี่แหละตึกตรงนี้นะเป็นตึกที่อนุรักษ์
ค่ะ อืม แล้วก็จะมีสร้างขึ้นมาใหม่สองฝั่ง
ใช่ครับซ้ายขวาเดี๋ยวเราเข้าไปดูการตกแต่งข้างในดีกว่านะครับซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจจากพระบรมมหาราชวังที่พี่บอกอะนะ
อืม ค่ะ อืมแล้วเปิ้ลก็อยากเห็นห้องพักของเปิ้ลด้วยค่ะว่าจะสวยขนาดไหน
เดี๋ยวไปดูกัน
<laughs> ค่ะ
ก็ห้องนี้นะที่พี่บอกว่าเอาไว้เลี้ยงแขกบ้านแขกเมืองนายกรัฐมนตรีจะเลี้ยงใครก็ต้องพามาที่นี่เพราะหรูมากเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสแต่เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาเปิ้ลไปดูห้องสวีทซึ่งแพงที่สุดหรูที่สุดของที่นี่
แล้วก็เป็นห้องที่เปิ้ลได้พักด้วยใช่ไหมคะโอ้ยตายแล้วสุดปลื้มค่ะ
ใช่แล้ว แต่เดี๋ยวพี่ต้องคิดเงินก่อนเดี๋ยวพี่จัดการเองนะน้อง
<laughs> สะดวกสบายจังเลยนะคะใช้บัตรเครดิตเนี่ย
ก็ต้องอย่างนี้นะน้องถึงเรียกว่าชีวิต double ไงจ๊ะ
โอ้ย ใหญ่โตมากเลยค่ะพี่อิง
<laughs> นี่ เขาเรียกว่า Le Royal Suite ชื่อเหมือนโรงแรมเลยเดี๋ยวพามาดูห้องของเปิ้ลเลย
อืม นึกว่าเตียงเป็นเจ้าหญิงอะค่ะถ้านอนอยู่บนเตียงเนี้ย
เตียงนี้เนี่ยแองเจลิน่าโจลี่เคยมานอนเหมือนกันนะที่นี่นะครับ
อ๋ออย่างนี้ประวัติศาสตร์เมืองไทยนะคะกับที่เขมรเนี่ยต้องจารึกไว้เลยว่าเปิ้ลภารดีเนี่ยเคยมานอนที่ห้องเดียวกับของแองเจลิน่าโจลี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็บิลคลินตันด้วยพูดง่ายว่าคนมีชื่อเสียงแห่งประเทศต่างๆเนี่ยมาหมดเลย
ค่ะ
เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องสวีทที่ใหญ่มากเนี่ยพี่นอนอยู่ห้องโน้นอีกฟากหนึ่งนะครับ
นี่ก็เป็นส่วน อ๋อห้องข้างๆเหรอคะ
ครับเป็นเหมือนผู้ติดตาม
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเขามีประตูล็อกสองชั้นค่ะนี่ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพี่ต้องล็อกไว้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราก็พักผ่อนแป๊บนึงเก็บข้าวเก็บของนะครับเดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของกัมพูชานะครับ
ค่ะ อืม งั้นเดี๋ยวเปิ้ลขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวต่อกัน
ได้จ้ะไป เนี่ยจ้ะถึงแล้ว
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกัมพูชา
ใช่แล้วถูกต้องนะครับเขาเก็บวัตถุโบราณล้ำค่าไว้ทั้งหมดเลยถ้าน้องจะไปเที่ยวสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเนี่ยต้องมาที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปดูของจริงอีกทีได้เรียนรู้ว่าศิลปะแบบบายนเป็นไงแบบนครวัดเป็นไงน่าสนใจไหม
อืม อืม น่าสนใจค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินี้สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1920 เป็นการผสมผสานสถาปัตยกรรมเขมรกับฝรั่งเศส ที่นี่ได้รวบรวมศิลปะวัตถุโบราณที่พบในกัมพูชาไว้มากมาย ตั้งแต่ช่วงก่อนอังกอร์ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมนับจากอดีตถึงปัจจุบัน ที่สำคัญถ้าอยากชมความอลังการของมหาปราสาทศิลาแบบได้คุณค่าและได้อรรถรส ควรมาเรียกน้ำย่อยที่นี่ก่อนครับ การจัดแสดงข้าวของที่นี่เริ่มตามสมัยศิลปะของเขมร ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีเทวรูปสำริดและศิลา รวมถึงส่วนของหน้าบันและทับหลังของปราสาทศิลา ซึ่งเป็นตัวแทนของศิลปะยุคต่างๆครับ
โหพี่อิงค่ะนี่เปิ้ลไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะถ้าเกิดว่าเปิ้ลเนี่ยไม่ได้เห็นมากับตาของตัวเองคนสมัยก่อนเขาเก่งจริงๆเลยนะคะ
เรามีดียิ่งกว่านั้นอีกนะ
อืม
เพราะเรามาถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาเลย
ทำไมเหรอคะ
เพราะวันนี้เนี่ยครับเขาจะมีการส่งมอบวัตถุโบราณอันล้ำค่าคืนกับรัฐบาลกัมพูชา เราเนี่ยนะครับเป็นเพียงไม่กี่รายการเป็นรายการแรกๆเลยที่จะมีโอกาสได้เห็นวัตถุล้ำค่าอันนี้
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะรายการเรานี่
ใช่
First Class จริงๆเลย
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะให้
ค่ะ
First Class เนี่ยต้องไปเปลี่ยนชุดด้วยเพราะวันนี้เป็นงานเป็นทางการเลย
อ้าว
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณดักลาส แรชฟอร์ดนะครับ ท่านผู้นี้กำลังจะส่งมอบวัตถุล้ำค่าคืนให้กับประเทศกัมพูชา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะครับ
ได้ครับได้
<laughs> อยากจะทราบว่าวัตถุล้ำค่าอันนี้เนี่ยคืออะไรครับ
เป็นชุดทองสุริยวามันที่สองสมัยนครวัด
อ๋อเป็น
ก็คือจะมีทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ
มีทั้งหมดนี้ครับ
ทำไมถึงที่จะต้องส่งชุดทองนี้กลับคืนให้กับประเทศกัมพูชาล่ะคะ
เพราะว่าผมเห็นประเทศกัมพูชาเขามีทองมันในพิพิธภัณฑ์เขามีน้อย
ค่ะ
ว่าความจริงไม่ใช่น้อยเขาไม่มี
<chuckles>
แล้วก็ชุดนี้อยู่กับผมมานานแล้ว
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วผมคิดผมจะแบ่งให
ค่ะ
้ ทั่วโลกเห็นของอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของกัมพูชา
ถ้าอยากจะประเมินราคานี้ไม่ทราบคุณดักลาสจะประเมินได้ไหมครับว่ามูลค่าเป็นยังไงบ้าง
ประเมินไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีราคา
Priceless
priceless
ก็
ค่ะ
พูดเป็นไทยคือประเมินค่ามิได้นะครับ สูงมากจนหาค่ามิได้เลยครับ
ต้องขอขอบพระคุณคุณดักลาสมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับรายการ First Class ในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
และนี่ครับ คุณดักลาส แลชฟอร์ด นักธุรกิจชาวอังกฤษที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนานถึง 52 ปี เป็นบุคคลผู้หลงใหลในศิลปะความงดงามของทองคำโบราณเขมร และเป็นเจ้าของทองคำโบราณ2ชุด ส่งมอบคืนแผ่นดินเกิด โดยมอบให้แก่รัฐบาลกัมพูชา ซึ่งทองคำโบราณทั้งสองชุดนี้ ขนาดพิพิธภัณฑ์กัมพูชายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ ทองคำโบราณ2ชุดนี้คาดว่าเป็นของกษัตริย์และราชินีประมาณสมัยพระเจ้าสุริยะชัยวรมันที่2คือพุทธศักราช 1650 ถึง 1693 โดยมีประวัติว่ามีคนไปขุดพบอยู่ในไหฝังดิน และได้เปลี่ยนมือกันมาหลายทอดก่อนที่จะตกถึงคุณดักลาส แลชฟอร์ดครับ เที่ยวกัมพูชาอย่างมีคุณภาพกับ First Travel and Infra แม่โขงโทร 02 961 0855-9
แต่ของผมเนี่ยพิเศษหน่อยเป็น
ของน้องนิ้ง ค่ะ
ซุปเห็ดนะครับ เห็ดพวกนี้กิโลเป็นแสนนะน้องที่เมืองนอกเนี่ยต้องใส่แผ่นทองมาให้ด้วย แผ่นทองนี่กินได้
PTT Gasohol Plus คุณภาพที่คุณมั่นใจจากปตท.
นี่ไงจ๊ะร้านโทปัสขายอาหารฝรั่งเศสเป็นร้านอาหารหรูของกรุงพนมเปญนะครับการตกแต่งนี่สวยมากเลย
อืม แหมพี่อิงนี่เห็นเปิ้ลแต่งตัวดูสวยหรูแบบนี้ก็เลยพามาทานร้านอาหารที่สวยหรูแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ครับแล้วก็หรูที่สุดในกรุงพนมเปญด้วยนะครับตอนนี้กำลังฮิตติดอันดับเลย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเขาเรียกของยั่วน้ำย่อยอ่ะภาษาฝรั่งเศสเขาเรียก
จริงนะคะ <laughs> ขนมปัง
amuse bouche ลองชิมดูก่อนเลยเนี่ยออก
เป็นขนมปังกรอบแล้วก็มีตับบดอยู่ข้างในนะคะ
หน้าตับบดครับ ตับเนียนมากเลย
ซุปผักนะคะอันนี้
เป็นซุปใสผักนะครับใส่สารพัดผักเลยนะครับ
และ ค่ะ เหมือนเขาไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะเป็นแบบว่าน้ำต้มผักและผักนี่คือเปื่อยมาก
แต่ของผมเนี่ยพิเศษหน่อยเป็น
ของน้องอิง ค่ะ
ซุปเห็ดนะครับเป็นซุปข้นแล้วก็จะใส่ครีมและที่สำคัญคือใส่น้ำมันของเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งเป็นเห็ดป่าเห็ดพวกนี้กิโลเป็นแสนนะน้องที่เมืองนอกเนี่ยเขาใส่แผ่นทองมาให้ด้วยแผ่นทองนี่กินได้
อือฮึ ทองคำเปลวใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ได้กลิ่นของเห็ด ตัวเห็ดป่านะครับเห็ดตาม black truffle เนี่ยชัดเจนแล้วก็เนื้อนี่มันจะข้นๆเนียนๆรสชาติออกเค็มๆนิดๆครับ ผมชอบกินแบบสุกนะครับหอยนางรมอบชีสแล้วก็มีใส่แครอทมีใส่หอมใหญ่มีใส่ปาร์มาแฮมลงไปด้วยเปิ้ลนี่เด็กกำลังโตนะครับต้องกินตับห่านนะครับฟัวกรานะครับนี่ติดทองคำเปลวไว้ด้วยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับจิ้มน้ำวาซาบินะ
ตรงตัวแอปเปิลน่ะมันจะหวานนะคะแล้วตรงตัวน้ำมันจะเปรี้ยวส่วนตรงนี้มันก็มันๆมันพอมันปนกันแล้วมันก็แบบ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
<laughs> การกินหอยเนี่ยเขาก็ใช้ส้อมเล็กๆเนี่ยครับจิ้มไปเลยครับหอยนางรมเนี่ย พอสุกแล้ว เนื้อมันจะออก นุ่มๆแล้วชีสนี่มันข้นๆมันๆอ่ะอร่อยมาก
<laughs> กลิ่นชีสเขาแบบว่าพอเอาเข้าปากปุ๊บแล้วได้กลิ่นเลยคือแบบอร่อยมาก
Main course อาหารจานหลักนะครับ
ค่ะของหนูเป็นแกะค่ะแลมี่
อ๋อซ โครงแกะใช่ไหมจ๊ะกินกับมันบดนะครับ
ใช่แล้ว แล้วของพี่อิงอะคะ
ของผมเป็นเนื้อครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขามีร้านขายเนื้อเองของที่ภัตตาคารนี้เลย
อือฮึ ใช่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องเนื้อ
เขาสั่งเนื้อมาเองเลยครับนะครับมาเริ่มชิมกันก่อนนะเนื้อเขาย่างแบบไม่สุกมันก็จะนุ่มหน่อยนะครับน้ำเนื้อมันจะหวานชุ่มฉ่ำอยู่ในปากแล้วซอสพริกไทยเนี่ยมันจะช่วยชูรสให้รู้สึกรสมันเข้มข้นมันจะหอมกรุ่นเข้าไปถึงจมูกเลย
ค่ะ อืม ไม่เหนียวอะค่ะกลมกล่อมมากอิงลองชิมไหมคะ
มีกลิ่นแกะนิดๆอร่อย
คือมันเข้าไปถึงเนื้อแล้วอะค่ะ
เข้มข้น
ใช่ พี่อิงขานี่ถ้าเกิดว่าเปิ้ลอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเปิ้ลคงไม่มีโอกาสได้แบบทานอาหารที่อร่อยๆแบบนี้
ปตท.ปิ่นโตทัวร์เนี่ยต้องรับรองความอร่อยของทุกประเทศนะครับไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องไปเจอร้านอร่อยรับประกันว่าอร่อยแน่ทั้งนั้นเลย วันนี้ไปกินอาหารฝรั่งเศสที่โทพาสอร่อยมากมากไม่ต้องอิจฉาเรากินเผื่อได้แล้วแค่นี้แล้วกันจะไปพักผ่อนแล้วจากอิง
ทำอะไรอยู่คะพี่อิงหาตั้งนานเนี่ย
พี่ส่ง SMS ไปแกล้งเพื่อนนะครับวันนี้ว่าไปกินอาหารฝรั่งเศสเนี่ยอร่อยมากมากก็เลยไปแกล้งเขาหน่อย
โอ้ยแล้วอย่างนี้ไม่แพงเหรอคะส่งข้ามประเทศอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่แพงนะจ๊ะ SMS เนี่ยครั้งเดียวนะต่อครั้งนะไม่ว่าใกล้ไกลที่ไหนในโลกนะ12 บาทเท่านั้นเอง
ทั่วโลกเลยเหรอคะ
ทั่วโลกเลยจ้ะใช
โอ้โหอย่างนี้ก็แจ๋วไปเลยสิเนาะ
่ แล้วเดี๋ยวจะทำอะไรอะน้องเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะเข้าไปนอนแล้วล่ะค่ะเพราะพอดีมาตามหาพี่อิงว่าจะมา good night ราตรีสวัสดิ์แล้วเดี๋ยวจะไปนอนแล้วงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันไปช้อปปิ้งนะคะ
ได้เลยจ้ะโอเค ใช่ค่ะ
bye bye ค่ะ
Good night นะ
good night ค่ะ
นี่คือถนนข้างพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่ะแล้วเขาเรียกว่าสาย 178 เส้นนี้เนี่ยเขาเรียกถนนศิลปะหรือ Art Street นะครับแล้วถนนเส้นนี้เนี่ยก็จะมีพวกนักศึกษาหรือคนที่เรียนมีความรู้ด้านนี้มีช่างมีอะไรเนี่ยมาตั้งร้านกันเต็มไปหมดเลย นี่ก็ถือเป็นงานศิลปะสมัยใหม่เลยน้องไม่ต้องมานั่งคอยแกะกับหินแล้วนี่คือใช้ปูนแล้วก็ปุ๊บหล่อมาจากพิมพ์เลย
อืม ค่ะ
ง่ายดีนะครับแล้วก็ได้ของสวยๆงามๆด้วย นี่น้องเปิ้ลพี่ว่าพี่ได้ของที่ระลึกที่จะให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกแล้วล่ะ
ค่ะ เอาหน้ากากนี่เลยใช่ไหมคะ
หน้ากากนี้เขาเรียกว่ามกเยะมกคือหน้ากากเยะคือยักษ์นะครับหน้ากากยักษ์นะครับ
อืม ก็ได้หน้ากากยักษ์
วัดอะไรนะครับที่เป็นที่มาของชื่อกรุงพนมเปญนะครับนะ
ค่ะ ถ้าทราบคำตอบแล้วก็โทรมาเลย
รีบโทรมาเดี๋ยวนี้เลยครับที่เบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับใครตอบถูก3ท่านแรกก็ได้เลยนะครับของที่ระลึกนี่นะครับ
ค่ะ นี่เพิ่งกำลังนั่งดูแม่น้ำอยู่อะค่ะเพราะเปิ้ลว่ามันมาหลายสายเหมือนกันเนอะ
มีหลายสายใช่ไหมก็ตรงนี้เขาเรียกว่าจตุมุขเห็นทางโน้นทางซ้ายมือตรงนู้นข้างหน้านะครับคือแม่น้ำโขงที่มาจากประเทศลาวแล้วตรงนี้เขาเรียกแม่น้ำทะเลสาบ
มีอะไรบ้างคะ ค่ะ ทะเลสาบ
แล้วทางขวามือตรงนั้นนะครับ
อืม
เรียกว่าแม่น้ำบาสักทางซ้ายตรงโน้นน่ะแม่น้ำโขงเหมือนกันแต่เป็นแม่น้ำโขงที่ลงทางใต้ไปที่เวียดนามมากรุงพนมเปญเนี่ยเปิ้ลประทับใจอะไรคะ
โอ้โหประทับใจทุกๆเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องที่เขาได้ส่งมอบทองเนี่ยคืนให้กับประเทศกัมพูชา
ได้เข้าไปดูทองใกล้ๆนะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการ First Class by ปิ่นโตเถาเล็กก็หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดิม 11 โมงเช้านะครับทางมนต์นายทีวีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชาปราสาทบันทายสตรีเป็นปราสาทที่มีความงดงามได้รับสมญานามว่ารัตนชาติแห่งกัมพูชานี่ครับนางอัปสราที่สวยที่สุดจนได้รับสมญานามว่าโมนาลิซาแห่งเอเชีย